มันมีความคิดหนึ่งที่เราอะทำให้เขาได้ แล้วทำไมเราไม่ทำให้เราผมเลยกลับ มาต่อยอดธุรกิจที่บ้าน ตอนแรกเลยครับ เป็นขนมปังก้อนธรรมดาเลยพี่ หน้าตาเราอย่างเงี้ย มันก็ ไม่น่าเหมาะทำขนมหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ เหมาะเป็นโจรมากกว่าวะ วันหนึ่งผมเคยแบบนั่งแบบน้ำตาซึมเลยพี่แบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ ล่าสุดจบไปที่ 16 ล้าน 7 ปีเดินทางอยู่ในรถไม่ต่ำกว่า 15 ชั่วโมงเป็น marketing ครับ ขายเครื่องดื่มก็กลับไปบ้านไปสานต่อธุรกิจผมไปทำคาเฟ่น้ำพริกพี่เอาเครื่องกาแฟมาลงไปมากาแฟขายดีกับน้ำพริก ก็เลยทำเป็นโตนคาเฟ่ครับอยู่ที่อุทัยเลยครับ กลับไปฟื้นฟูขนม คหกรรม น่าเหมาะเป็นโจรมากกว่าวะ ผมเริ่มทำจากแค่บราวนี่กับเค้กกล้วยหอมนะพี่ คนสั่งทีแบบเป็นปอนๆ เฮ้ย เราทำถึงว่า ลองพัฒนาตัวอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมก็เลยไปดึงวัตถุดิบตัวหนึ่ง มันเป็นผลไม้ของอุทัยพี่เขาเรียกว่าส้มซ่า ผมเอาส้มซ่ามาทำเป็นเครื่องดื่ม มันมีจุดอิ่มตัวเรื่องการทำเบเกอรี่พี่ ต้องหา product อะไรละที่ทำแล้วมันอยู่ได้ แล้วเราไม่เหนื่อย เราก็ดัดแปลงมาเป็นขนมปังพี่ ขนมปังเนยสดแท้ 100% ครับ ตอนแรกเลยครับ เป็นขนมปังก้อนธรรมดาเลยพี่ ลองทำขายแค่100 ชิ้นเองพี่ แต่ผมมาปล่อยไปในเพจก่อนแล้ว คนมา walk in มาเต็มเลยพี่มากิน พอผ่านตัวจุดเริ่มทดลองเป็นรสชาติอื่น มีไส้นี้ไส้นี้อะไรเงี้ยครับ ผลตอบรับดีอ่ะ มันเป็นการซื้อซ้ำผมก็เลยเริ่มขยาย เหมือนเรามีกลุ่มลูกค้าที่คอย support เราอะเยอะ เมื่อช่วงที่เขาทำเที่ยวเมืองรอง นักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะมากเลยพี่ คนแน่นแบบโหภาพประวัติศาสตร์เลยว่ะ อยากให้แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ขนมปังคนไทย ผมจะดึงขนมไทยเนี้ยมาเล่นฝอยทองอยู่ใน bun มันจะมี product ตัวหนึ่งแฟนผมไปซื้อเฉาก๊วยนมสดมา ผมก็เฮ้ย ได้ว่ะ ผมก็ทำสูตรขนมปังกลิ่นเฉาก๊วยขึ้นมาเป็น product ตัวนี้ที่แบบคนแบบคือฮาว้าวกันมาก โอ้โห เสียไปเป็น10 สูตรที่กว่าจะได้ตัวนี้มาเฉาก๊วยเนี่ยไวรัลแล้วก็ลอง bun เริ่มต้นอ่ะ29 บาท แต่ถ้าสาขาอุทัยก็อาจจะแอบถูกหน่อยเพราะเมืองเล็กเริ่มจาก25 บาทครับ แล้วก็มา 39 55 65 แล้วก็มีเครื่องดื่มเป็นเซต109 บาทนะครับ จะมีเครื่องดื่มแล้วก็ top ด้วยขนมปัง original 2 ชิ้น ตอนนี้ 25 สาขาครับ ส่วนใหญ่นะครับ เป็นคนเข้ามากินมาขอแบบไปลงที่นี่ได้ไหม ผมจะดูเรตติ้งที่เราทำสื่อไป จังหวัดไหนมาแรงความต้องการสูง ไม่กล้ามาลงเมืองใหญ่ เพราะว่าแบรนด์เราเล็กผมอะจะทำล้อมเมืองมากกว่า เรื่องทุนเราสู้ใครไม่ได้หรอก เราไปรอบๆดีกว่า แล้วทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น ความกลัวมีอยู่แล้วครับพี่แต่เราก็ลองสักตั้งหนึ่งเพราะสาขาเดียวประมาณ 2-3 แสนพี่ไม่รวมกับเครื่องดื่มของคาเฟ่นะพี่ก็คือขนมเพียวๆครับปีล่าสุดจบไปที่16เราคัดของดีเราก็มี taste นิดนึงแหละอย่างน้อยอ่ะ 50% อ่ะต้องมีคนชอบ taste เดียวกับเราครับแล้วก็การตลาดช่วยได้เยอะครับเราก็ขายส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็น real ๆที่เราทำไปทุกวันอะไรเงี้ยครับเราเล่าเรื่องว่าเรามี product อะไรออกยั่วไงให้เขาอยากมากินผมปล่อยคลิปไปปุ๊บยอดขายขึ้นตลอดแต่มันต้องมีจังหวะในการปล่อยแล้วผมอะออร์แกนิกผมไม่เคยยิง ad ผมเอาเงินที่จะยิง ad มาเอาโปรโมชั่นให้คนกินอีกอย่างหนึ่งผมทำธุรกิจอะพี่ผมจะแบบไม่ทำอะไรที่ไม่เอาเปรียบใครทำด้วยแบบใจเราจริงบริสุทธิ์จริงเงี้ยแล้วมันจะมี connection เข้ามาเรื่อยๆผมอะโชคดีพี่ที่แบบมีคนคอย support กลุ่มลูกค้าแฟนคลับหรือทีมงานหลังบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็สื่อเพจทุกจังหวัดคอยต้อนรับผมดีมากเลยเฮ้ย แบรนด์นี้มันจะมาแล้วบูบันจะมาแล้วโตนจะมาอะไรเงี้ยเขาก็มารอกันเลยพี่มารอมาแบบคอย support ผมแบบวันหนึ่งผมเคยแบบนั่งแบบน้ำตาซึมเลยพี่แบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยทำไมมีคนแบบคอยหนุนเราวะคอยสนับสนุนเราตลอดเลย ผมจะไม่มองคู่แข่งเลยผมจะโฟกัสตัวเองแล้วก็เชื่อใน product ของเรามันจะภูมิใจตอนที่เราพูดว่าเนี่ย product ฉันทุกอย่างมีความเสี่ยงพี่เสี่ยงในกำลังของเราผมเริ่มจากมีเงินอยู่10,000ผมเข้ากรุงเทพมาซื้อแก้วซื้ออะไรเงี้ยเพื่อจัดเสิร์ฟเครื่องดื่ม special อะไรของร้านเนี่ยครับแล้วผมเหลือเงินกลับมา 1,500 1,500 ตอนนั้นนะพี่ทำให้เราแบบขึ้นไปถึงขนาดเนี้ยพี่ผมไม่ฝืนตัวเองเพราะผมอยากสนุกกับมันนะพี่ไม่ใช่แบบทำแล้วแบกอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยทำให้มันพอตัวให้เป็นตัวเราเองมากที่สุดแล้วคนก็จะรู้จักเราไปเอง